ไอ้ไว้
โอ้
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันล้างแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เราก็จะมาทำแกงกะหรี่หมูกากๆนะฮะนี่ฮะ
เอาไปล้าง
นี่คือสูตรของผมนะก็คือก็
มึงใจเย็นดิ
แต่มันอร่อยนะ
คือมีหัวหอมกับ
เอาหัวหอม
ไอ้สัตว์กูว่าฆ่ามึงเลยไอ้เหี้ย
หัวหอมกับมะเขือเทศนะฮะซึ่ง
อะไรเหี้ย
อันที่จริงมันควรจะมีแคแครอทกับเอ่อมันฝรั่งนะฮะแต่
หันหันนี่นี่กูอยากกินนะ
พวกเราแต่มันฝรั่งมันก็ไม่มีฮะแล้วก็เราก็เสือกโง่ฮะซื้อ มะเขือเทศกับ เอ้ยซื้อมะเขือเทศแทนแครอทนะฮะแม่
โง่ มันเลือกซื้อเนี่ย
ฆ่าไปเลย
หั่นเป็นฝอยๆนะหั่นเป็นฝอยๆใหญ่ๆ
เอ้ยกูกินเล่นนะ
มันตอบว่าไงวะ
หน่อยอ่ะ
จิ๋ว
ไม่รู้กูก็มั่วๆเอาเงี้ยเห็นหน้ากูเป็นคนทำอาหารเป็นอ่ะ
จิ๋ว จิ๋ว
เป็น
กินเล่นนะ
อย่างมึง
อร่อยนะ
เต็มที่เลย
เป็น
อ๋ออร่อยด้วยเหรอ
ช่วงเป็น
แล้วก็นี่คือวัตถุดิบหลักของเราครับนี่
แม่งแอปเปิ้ลเลยล่ะแดกมันแอปเปิ้ลเลย
นี่ นี่เลยครับ
กูไอ้เหี้ย
เผ็ดระดับ
อืม
เผ็ดระดับสองโอ้โหขอบคุณมากมึง
ไอ้เหี้ยเริ่มน้ำตาเริ่มไหลไอ้สัตว์
อืมหิว
เผ็ดแค่ระดับสองเองเหรอโอ้โหขอบคุณ
มึงต้องเข้าไปเคาะได้ด้วย
ซึ้งเหรอวะเพื่อนซึ้งเหรอไอ้สัตว์
มาก
อืม
ขอบคุณมาก
มึงอยาก มึงอยากได้เผ็ดๆใช่ไหม กูทำให้มึงได้
ใหญ่หมดแล้วกันไอ้เหี้ย
เผ็ดนิดเดียวเผ็ดกว่าเผ็ดกว่านิดนึงเผ็ดกว่านิดนึง
เฮ้ย
เราก็จะมาลองดู
ไอ้เหี้ยอะไรห้องตายอ่ะ
มันขึ้นจมูก
เอาใส่นี่มาโกใส่นี่มา
ก็นี่คือผู้เล่นงานของผมนะ
เหมือนโดบของอะ วางไว้ก่อนน้ำ
คือจริงๆก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะเสนองานญี่ปุ่นนั่นแหละ
โดนพวกกูตัดแน่เลย
นี่ไอ้ตัดเดียวเมียไอ้เหี้ยนิ้วกู เดี๋ยว
เอาใหญ่ๆนะ
ประธานกูดิไอ้ไกด์ไอ้พี่บอกไอ้ไว้ไว้บอกฝากไว้
แจกแล้วด้วย
เออฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ก่อน
อ่าแล้วนี่คือหมูนะ
หอมว่ามันน้อยไป
น้อยไปน้อยไป
ต้องหั่นหมูเป็นชิ้นๆนะเว้ย
ไอ้หน่อย ไอ้สัตว์เอาครึ่งนึงสักครึ่งนึง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้หมูย่างกู
อ๋อ
เดี๋ยวไว้กูเอาอีกมึงเอาอีกครึ่งนึงกันเอาไปแดกพวกมึงชอบ
เยอะไปโอ้ยเหี้ย
โอเคแล้วนี่คือวัตถุดิบคร่าวๆนะโอ้ไม่รู้ว่าผมจะกินลมหรือเปล่านะ
เอาสรุปเป็นข้าวเหรอเนี่ย
เออสรุปมันข้าวเหรอ
เป็นข้าวสิ
จ้ะชิ้นนี้แม่งมันน่ะหายากอ่ะ
พริกพริกเอาน้อยๆนะพริกไอ้พริกเอานี่เฉยๆ
ไอ้เหี้ยกูซื้อเลย
แค่เล็กๆพอ หั่นเล็กๆแต่อย่าเยอะนะเว้ย
อีสัตว์
เรื่องมากจังวะ
โคตรกลวย
ไอสัตว์เรื่องมากจังชิบหายสำหรับคนที่ดูคลิปนะครับไอเด็กเคี้ยเนี่ยเดี๋ยวดูแม่งเลย
โอ้ยเหี้ย
ก็ต้องเข้าใจไงว่ากูเพิ่งกินครั้งแรกไงไอ้เพิ่งทำครั้งแรกเพิ่งทำดิเออ
โอ้ยเหี้ย
แล้ว
แสบ
กูกินกูกินมาหลายครั้งแล้ว
พวกกูไม่เพิ่งทำอ่ะเนี่ย
เอ้ย
กูทำให้มึงเลยนะเว้ย
เอ้ย
เออกูเข้าใจแล้ว
น้อยไปปะ เฮ้ยเดี๋ยวกูหั่นให้ก็ได้เอามึงหั่นหมูไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็รอพวกมันทำ
อะไรเอา
ขั้นต่ำต้อง
อะไรทำแกงนะ
กูหั่นให้ก่อนนะ
สี่สี่ทีก็
อะไรอย่างนี้อีกรอบเออกูลืม
จิ๋วจิ๋วไอ้บิ๊กบิ๊กบิ๊กทำแกงยังวะ
เอาไงอย่างนะอย่าง
บอกว่า
อะไร
นี้ฮะ
มีปะถูกปะวะ
บิ๊กบิ๊กทำแกงยังวะ
อารมณ์เสียเฉยไม่มีอะไรเลยเขาเลย
อย่างนี้
ไอ้เชี่ยไม่ไหววะ
อ๋อ
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงยืนอยู่กับพวกกู
กูแสบไอ้เหี้ย
เอากูไม่เป็นไรเว้ย
ว่าไม่ใช่นะเบียร์
ล้าง
เอฟ
ก็ได้
เออแล้วกูสงสัยว่าทำไมพวกเนี้ยเวลา
นี่คือห้องครัวนะ
เละๆ
ผัดแล้วมันหอมเออมันหวานนะ
เออนั่นดิหวานอ่ะ
ไม่รู้
เออ
ไม่ถึงไม่ถึงมะเขือเทศเหรอวะ
ไม่กินเหมือนแอปเปิ้
อ๋อ
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้เหี้ยไว้
ลเลย
มึงไม่กลัวเผ็ดหรือไงวะเหี้ยเป็นกูกูก็กลัวเผ็ดนะเว้ย
พอแล้วไอ้เหี้ยเอา อันนี้ไหม ไว้อันนี้หมักกับหมูไหม
ด่าเลยของหลังมา
เหรอ
ยิเออคุณจิ๋วครับคุณจิ๋วอะทำแกงทำข้าวแกงอย่างไอ้ทำน้ำแกงอย่างนะ
ประธานปวดประธานประธานลงบน
ไม่ไหวแล้วไปแก้ก๊อกไป
โอเคเดี๋ยวผมรอดูนะว่าเขาเดี๋ยวผมจะข้ามไปแล้วกันว่าเขาทำไอ้นี่หรือยัง
เทียบมะเขือเทศเขาใส่กันไงครับ หั่นเป็นเต๋าหั่นเป็นเต๋านะ
เอาให้มันรวมกันอยู่ใน
โอเคอะ
ไม่ได้
เผ็ดเผ็ดนิดนึงเผ็ดกว่านิดนึงเผ็ดกว่านิดนึงแต่ไม่ถึงกับมาก
ใส่มีถุงยาง
ถังขยะเหรอนี่เยอะแยะ
ต้องผัด ต้องผัดก่อนเหรออันเนี้ย
นี่คือเสร็จแล้วนะฮะ ทำเสร็จแล้วนะ
ทุเรศมากครับ บอกตรง
ใช่ครับทุเรศที่ผ่านแล้วก็เขากำลังทำข้าวแกงอยู่
เย็นเย็นพริกพอไหม
นี่ครับผมพี่ใบเขียว
พอแล้วพอแล้วแค่นั้นพอแล้ว
แค่นี้โอ้ยเหี้ยแม่ง
ไม่ใช่แค่ไอ้สัตว์บางเรียกแค่แล้ว
พอพอ
บ้านกูเรียกว่าเกิน นี่ครับผมพี่ใบเขียว
ใช้ใช้แค่ใช้แค่ห้าอันก็พอแล้วใช้แค่ห้า
เดี๋ยวครับพี่ครับผมอ่ะ
อะไรยัง
ห้าหกอันก็พอแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งเวีย
เพราะว่ามันเผ็ดแค่ระดับสองเองเนี่ย
อืมใช่
ต้อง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 ทอดหมูก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
อืมชัดแจ๋วเลยเพื่อนกู
ได้ยินได้ยินได้ยินเออกูได้ยินกูเข้าใจเว้ยและนี่ก็เขาก็ทำหมูย่างนะ
จบไปเลย
ซึ่งหมูย่างผมก็อาจจะกินเป็นอาหารรองนะ
ก๊อฟมึงช่วยดูหน่อยว่ามือกูเลอะ ยัดแม่ม
แล้วก็ มาดูด้านนี้เขาก็ต้มน้ำอยู่นะฮะ
ต้มพ่อมึงไม่ใส่ให้น้ำมันแห้ง
อ๋อ
แกคิ้วเลย อ๋อ
เหมือนเหมือนแบบเด็กที่ดูยีนแบบ แบบเหมือนเหมือนพวกกูทำลายความฝันมาแล้วอ่ะ โอ้ยวาดไปยีนแบบ perfect อ๋อดูดีเฟี้ยวฟ้าว
อย่าเดี๋ยวยิงก็ตัดเสียงออกไม่ได้หรอก
เออเย็นก็แก้คิ้วยากว่ะ
ถ่ายหาห้อง ไม่อย่าถ่ายตอนถอดเสื้อ
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะทำข้าวแกงกันทีวะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยกำลังทำเครื่องปรุงอยู่ใจเย็นดิ
ใจเย็นดิ นี่
อ๋อโอเคโอเคเป็นไปแล้ว
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพื่อนอีกนิด
เหี้ย กูจะบี้
อืมกูรู้กูรู้
กูจะบี้
แน่ใจนะ
ก็คงไม่ยัง
อ๋อ นี่มันเหมือนหน้าปีสามนี่มา
เดี๋ยวนี่กูทำต้มยำหรือทำเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ย
ห้องแซดอ่ะ
ต้มแซ่บ
นี่เอาไปสัตว์อยากได้นะ
กูอ่ะ เจมจิ
กูที่
หัวได้
จี พี เอส
อะไรวะใคร
มัน จี พี เอส เนี่ย
จี พี เอส อะ
อุ้ยตกใจว่ะ
บอกว่าอะไร
จี ที เอส
และนี่เขาก็ทำกับน้ำแกงอยู่แต่เขายังไม่ได้ใส่น้ำเลย
ล็อกสุดลับเราไม่มีว่ะ
โอเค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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใส่น้ำลายกูละ
ก็อาจจะมีคำหยาบคายนิดหน่อยอะไม่
ไม่
พ่อ
นิดหน่อย
น้อยไม่น้อย
เย็ดแม่
นี่อะไร
อันนี้
นี่แต่ยังไม่ใส่เลยเลย
กูจะส่งครูนิรมนนี่เขาจะให้ผ่านไหมเนี่ย
ไอ้สัส
เจ็บ
มึงทำอาหารมึงโวยวายกันยังวะ
ก็มันเป็นอาหารญี่ปุ่นอย่างหนึ่งนะที่อ่ะคนญี่ปุ่นเขาทำเองได้นะแหม
เอากลัว กลัวเดือดอะ
นี่กูมามิกมา
สัส
อ่าโอเคเขาแกะแล้วนะ
อ๋อครับมัน
ครับผมแกะครับ
แล้วก็ ดูซิว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไป
อย่าปล่อยกัน
บอกมันตอนนี้ไว้
บอกมะนาวพ่อ
นี่
ครึ่งก่อนครึ่งครึ่งก่อน
ลองมีพลาดเอ้ยไม่พลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้บีบลงนี้สัตว์กูสั่งซื้อมา
สูตรนี้ไม่พลาดแน่นอนนะโอเคปรุงเกลือไปก่อน
นิดเดียวนิดเดียว
อะไรอ่ะ
เกลือพ่อไอ้สัตว์น้ำมัน
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวน้ำมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ได้ เฮ้ยเออลืม
มันเป็นน้ำมันยังไงอ่ะฉีดได้ด้วย
นี่พวกมึงเต็มสไตล์นะเฮ้ยเดี๋ยวไฟแม่งแรงมากไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสุกเกินไป
โอ้ ก็แดกไม่ได้
ร้อน
ไฟประมาณไหนนะ
เดี๋ยวนะ ลืมโซดา
เนี่ยกูเอาพริกไปเจียวให้นี่ยีนรับรอง
เฮ้ย เราก็ใส่โซดาก่อน
โอ้โอ้โอ้ผมต้องถอยห่างแล้ว
โซดามา
โซดาไหนเดี๋ยว
ผมรู้แน่นอนว่ามันต้องเป็นอย่างไร
อ๋อไอ้เจ๋วโซดาหมดอ่ะ
ได้ยินเด้อ
เหี้ย
หมูอยู่ไหนไอ้สัตว์
นี่
เฮ้ยนี่นี่นี่หมูอะ
เออหมูนี่
โอเคหมู
กาก
มันก็คือเซ็กเม้งอะ นี่คือครัวกากา
ครับ
ไอ้
โดยมีท่านไซลิกกับเอ่อกับผมและ Yeaner นะ
มึงต้องปรุงหมูด้วย
เฮ้ยน้อยไป นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยใส่อีก
พริกไทยเออพริกไทยใส่อีกครับ
ครับใส่ครับยี่ ครับโอ้ครับพอแล้วครับ
โอเคครับพอแล้ว แต่นี่อะไรวะเนี่ยหมูเนื้อเนื้อย่างหมักเหรอวะเนี่ย
หมูไม่มีรสชาติด้วย
อ๋อหมูย่าง
เฮ้ยไอ้สัตว์ใจเย็น
หมูไม่มีรสชาติ
พอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
พอแล้วอี
มันเป็นเรื่องเจ๊งอ่ะ
เดี๋ยว
แม็กกี้อะเขาก็ใส่แม็กกี้นะแม็กกี้ประมาณไหนก็ไม่รู้
เลยกินอะไรไม่วะ
เออพริกไทยมาไอ้สัตว์ เออหนูพริกไทย
ของกำลังดีนะครับผม ยิงเก็บมาเลย
โอเคแป๊บนะ
ว่าแม่งไอ้ไว้ใส่แม็กกี้อะแม่งมันเลยกลายเป็นยี่อะไรไม่รู้ไอ้สัตว์ไปครับ
เดี๋ยวโซดาอยู่ไหน
ใส่เยอะไอ้สัตว์อย่าไปกลัว
ไอ้เจียว อยู่ไม่โซดา
ไอ้
ทำไมต้องใส่พริกไทยเยอะๆครับ
ของเสียไอ้เหี้ยกลับมาไม่ได้ไอ้เหี้ย
ฮะ
ใส่เปล่า
พอแล้วพอแล้วฮะ
ทำไมต้องใส่พริกไทยเยอะๆครับ
แล้วเพราะมึงอยากได้เผ็ดๆผมก็ทำให้ครับ
เฮ้ยเรื่องพริกปาปริก้าไหมมีพริกปาปริก้า
เผ็ด เออว่าพริกปาปริก้า
กูหลอกไม่มีจริงหรอก
ตัด เออเดี๋ยวแล้วผมก็รอเขาทำน้ำนะฮะ
มึงนั่งเฉยๆไป
โอเคแป๊บนึงนะ
มาก่อน
โอเคแล้วก็เราก็จะทำการทำแกงกันแล้วนะครับ โอเคขี้เลยครับคุณก๊อฟไอ้คุณก๊อฟ แล้วเราก็
ใจเย็นอย่าเพิ่งงง ดูก่อน
โอ้นี่มันสูตรอะไรวะเนี่ย
เฮียก๊อฟโวยวายใครดู
มึงไงเย็น
ขี้โวยวายเฮีย ผงกะหรี่
ไม่ตกก้อนเลยในปั๊ม
โอเคใจป้อม โอเคได้แล้วครับ
แล้วก็รอ
แล้วก็รอมันกี่ชั่วโมงครับ
ครับไม่ก็
ไม่รู้อ่ะ
แล้วแต่คุณนะครับคุณจะรอสักสามวันแล้วค่อยแดกก็ได้ครับไม่มีใครว่า
ไม่รู้
<laughs> อ่าโอเคนี่คือหน้าตาของก่อนที่มันจะเข้ากันได้ดีนะครับโอเคครับผมปล่อยไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะฮะ
อืมไม่เปิดเลยสัตว์
ไว้ไว้ลงไปอ่าโอเคนี่ก็คือที่เราทำเสร็จเอาไว้เป็นผลงานนะเพราะว่า
เทแม่งเลย ตักมาสวยๆครับสวยๆสวยงามสวยงาม
ตอนนี้ยังไม่มีแสงไฟนะเพราะว่ามันยังไม่มีแฟลชนะฮะ
รอนี่ด้วย ครับ
ก็เอา
ถอยครับเก็บครับ
อืม
เนี่ยมีพริกให้คุณด้วยครับคุณยิน
อย่างเหมือนทำมาจากห้องครัวญี่ปุ่นเลยครับผม
อือหือ
ใช่เลยครับแหม
อืม
โอ๊กถ่ายวันนี้เออ
รู้ว่าสีแดงมันเยอะไปหน่อยนะครับ
ใช่เรือชาดอย่างกับบ้านตระกูลมารแดง
นี่มึงมารแดงแหลมแดกเข้าไป
กลัวขี้แดงเลยเนี่ย โอ้ยเหี้ย
มึงไม่รู้จักมึงไม่รู้จักใช่ไหมโค อะไรนะ
ควาแกงกะหรี่ครึ่งจานนี่ข้าวแม่งอยู่ริมจานเลย
พอพอ
อ้าว
งั้นมึงก็เอาข้าวเพิ่ม
นี่นี่ช้อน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 นี้
เราก็จะมาลอง
นี่ลอย
เอาไปเลย
แดก
ก็เราจะมาลองดูกัน
ไม่แดกแดกหมดหักเลยแบบ
แหมบอกกระทืบเลย
แล้วมึงใส่หมดถ้วยหมดหม้อเลยเหรอ
ไหนไหนลองดูสิ
แดกให้จาน
ก็แดงฉานเลยนะ
เฮ้ยหมูยัดแม่คนหน้าแดกเลยเหมือนร้านโคโค่เลยแซ่บ
<laughs>
เอาแดกเข้าไปไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูยังไม่ได้
เฮ้ยเฮียดึง
ไปตั้งเตาดีกว่าป่ะ
ตั้งเตาเหอะตั้งเตาเหอะไม่เป็นภาระของกูนะเรากูลองแดกตรงนี้แล้วกันอุ้ยเฮียร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ชิมก่อน เอาพริกออกแล้วกันเพื่อน
เออวะ
มึงถ้ามึงจะแดกก็เรื่องของมึง
เอาพริกออกแล้วกัน ไหนลองดูสิ เพื่อนกูทำเป็นไงบ้าง
สงสารคนแดกไอ้เหี้ย
แม่งมืดว่ะ
สงสารคนแดก
แฟลชใช้ไม่ได้แล้วอ่ะโอเค
อะไร
โห
ก็หน้าตา เดี๋ยวขอไปแสงที่มีไฟก่อนประมาณนี้นะ
น้องอ่ะนี่แดกข้าวเลย
ก็
ต้องล้างอีกไหมเนี่ย
เย็นหรือยังวะ
ต้องล้างอีกวะ
อืมใช้ได้แต่โคตรเผ็ดเลย
อ้าว
ใช้ได้โคตรเผ็ดเลย
<laughs> ทำใช้ได้ครับทำใช้ได้ครับเผ็ดดีนะเผ็ดได้ใจกูมากเลย
อยากอยากลองหมูอะอยากลองขอหมูชิ้นได้ไหม
แค่แตะลิ้นเดียวกูก็สัมผัสถึงนรกได้เลยนะโอเค
ขอขอขอลองหมูหน่อย
ไปนั่นก่อนไง
ลองหมูหน่อย
ไปล้างทีเดียว
กูลองเองไม่ต้อง
กูอยากลองไอ้ดีมึงงกเหรอมึงงกคนทำให้เนี่ย
มีจานเพื่อนมีจาน
สัตว์แค่ลองหมูชิ้นเดียวยัดแม่ปัดมือออก
ตรงกูกูกล้าทำกล้ารับเว้ยนะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันอ่ะ ว่ารสชาติเป็นไง หมูกูเหรอมันมันคือสูตรสำคัญนะ เผ็ดที่ไหนไม่มีข้าวแกงกะหรี่หมูที่ไหนเผ็ดเท่านี้มาก่อนนะลองกินใช่อ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เขาทำที่อะไรเนี่ย
ด่ากูเฉยเลยไอ้สัตว์ ด่าว่าอะไรวะ
โอเค รสชาติก็โอเค
มึงไม่ต้องมาถ่ายกูไอ้สัตว์เลเซอร์หน้าไม่เล็บแม่พึ่งแม่ง
ก็
ไม่หมดนะถ้าไม่หมดนะเยนกูบอกเลยนะ
ก็อันนี้ก็มีอะไรบ้างนะสูตร สูตรที่เราจะใช้ก็มีหัวหอม พริกแล้วก็พริกเยอะมหาศาลด้วยแหละแล้วก็ หมู เอ้ย เออใช่ เดี๋ยวนะแป๊บ ก็จะมี เดี๋ยวนะมีผงกะหรี่เป็นก้อนผงกะหรี่นั่นแหละแล้วก็ พริกแล้วก็หมู แล้วก็น้ำประมาณครึ่งหม้อมั้งเออน่าจะครึ่งหม้อแล้วก็ พริกประมาณสี่ห้าหกเจ็ดเม็ดสี่ย้ำนะครับเจ็ดเม็ด แม่งระดับ ลองคิดดูแล้วกันว่าน่าจะระดับห้าคูณสองนะฮะ แล้วก็เออใครทักไลน์มา ไลน์ในห้องนะฮะโอเค ก็ ความเผ็ดนะ ก็คือประมาณห้าคูณสองคูณสองจริงๆนะระดับห้าคูณสองนะไม่มีที่ไหนทำนะ แล้วก็ เออพูดไปแล้วนะพริกก็จะมีพริกหมูข้าวน้ำแกงกะหรี่เอ้ยน้ำแล้วก็แกงกะหรี่แล้วก็ พอแล้วแป๊บนึงดิ แล้วก็มีอะไรนะมีหัวหอมกับเอ่อกับมะเขือเทศนะฮะเพื่อเสริมความหวานนิดหน่อยนะโอเคฮะ การรีวิว ข้าวแกงกะหรี่หมูกากากโคตรเผ็ดนะก็มีเพียงเท่านี้ครับ นะดูหน้าคนกินนะฮะสวัสดีฮะบาย <laughs> เออแล้วนี่ผมก็อยู่บ้านเพื่อนนะ